สวัสดีครับ ในวันนี้พวกเราจะมาแนะนำการปรับปรุงพื้นที่บริเวณลานธรรมจักรตึกโดมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ โดยวันนี้พวกเรามากับแนวคิด Green Politics ซึ่งพวกเราจะมาปรับปรุงทัศนียภาพในเรื่องของการสร้างความรู้สึกร่มรื่น และก็ความรู้สึกเย็นสบายให้กับที่แห่งนี้ รวมถึงการนำเสนอเอกลักษณ์ที่สำคัญของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นั่นก็คือเรื่องของการเมืองนั่นเองครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
โดยส่วนแรกที่เราปรับปรุงกันนั้นก็คือการสร้างน้ำพุรอบตาธรรมจักรและสร้างทางเชื่อมน้ำพุเลียบไปกับทางเดิน โดยที่พวกเราต้องการเพิ่มทัศนียภาพเพื่อเกิดความเย็นสบายผ่านการใช้น้ำ โดยที่รางน้ำของพวกเราสามารถรองรับน้ำฝน เพื่อใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ที่เชื่อมกับระบบรางน้ำ นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งใบไม้รอบๆระเบียงลงมา เพื่อให้เกิดความรู้สึกร่มรื่น และให้บรรยากาศแบบธรรมชาติ
และในส่วนต่อมาที่เราจะมาปรับปรุงก็คือลานนิทรรศการการเมืองไทย ซึ่งจะตั้งบริเวณตรงข้ามกับลานธรรมจักรบริเวณทางเข้าของตึกโดม ซึ่งพวกเราก็จะมาสื่อความหมายและที่มาของการเมืองไทย โดยที่ธรรมศาสตร์ก็ได้อยู่ในโฉมหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของการเมือง และเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์